ใช่ยัง อ้าววันนี้ก็เอา เดี๋ยวล้างคุณแม่มะนาวแล้ว ล้างเองแล้ววันนี้ วันนี้ล้างเองแล้วไม่มีไม่มี ไม่มีใครซอยแล้วผมมีผู้ใดซอยแล้วมันนี้ ล้างแม่มะนาวเลยนอนสบายใจ สบายสบายเลยแม่มะนาวเอา เด็กก็เอา เออใช่มายืนให้กำลังใจแล้วใช่เอา เอาละเอาเอา แหม เออใช่ไปเกียรติที่ตมมาแต่ใช่เอา เอาเอาขึ้นแล้ว เอออึ๊บ เอา เอาเอาเอา เอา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  เอา อืมเอา เอา เออ เป็นลูกคน เป็นลูกคนก็ได้เลยเอา ลูกคนมากหรอเออลูกคนจะได้มองแม่แห้งแห้งกันเลย เอา ไปเอาเลยเอา ไป ไป เอาแล้ว เอาเรียนมา เฮ้ย มาเสร็จมองแม่แห้งสนุกกันเอา เอาละเอา เออ เอา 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 เอาเลย เอา เอา เท่าไหร่อ่ะ มา เล่นมา เออหลังยากเลยสั่งผู้ใหญ่ ตัวใหญ่นะ นอนลงแล้วนอนลงเออนอนลงแล้วนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอนลง หน้ายังไม่ได้เลยลุกขึ้นเลย เอาลง นอนลงแล้วนอนลง เออ เออนอนยังสูงกว่าคน เอา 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 ไปเร็วไปเร็ว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เอา เอาอี อีเนาะ เมียมันปึ๊บปัดปึ๊บปัดตรงนี้ เอา อืม มามา ไปมา เร็วเลยเอา เอาดิ เอาละ เอา เอา เออโคตรมาคักเลยเอา เอาถอยถอย มามา มามามา มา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  เอาเลยมามา เอาเอากินน้ำบ่ ไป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 กินกันไปเลย มามาคุณชาย นะคุณชาย ไปไปแล้วมาไหนมาเอา หาคุณชายต่อ คุณชายมอมแมมมาเลยคุณชาย คุณชายมอมแมมมาเลยเอาคุณชายนอนลงมากินตรงน้ำ แม่มะนาวออกไปทานอนได้ดีนอนคือเขาเบิ้งนอนคือเขาเบิ้งนอนได้บ่
เอาลงดิ
คุณชายคุณชายไปเกียงเอียงมาเนาะคุณชายเนาะดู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 มนอกโลก ดูคุณชาย อ่ะนอนดีๆกับเขาเนี่ยนั่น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 แปลงกัน
ตับใจอย่าง
นั่นแปลงกัน ขาดไอ้คุณชายแล้วรอเนี่ยคุณชาย คุณชายอึ่ง ดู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 ทำ
งาม
ควร อืมใช่อึ่งเอาคัดชายอึ่งบัดทีนี้เออคัดแล้วง่ายบ่เนาะชายอึ่งเนาะจะไปเกียดหมอกหลอกเอียงมาเกียกดิปอกนอนเกียกดิ นอนเกียกขี้ตมใบไผ่กินบ่ล่ะ เวลาให้กินไผ่กินบ่ล่ะ เวลาให้กินไผ่ก็บ่อยากกินได้เล่นเล่น เล่นแต่ขี้ตม ลามให้กินใบไม้ไผ่ มื้อนี้เวลาให้กินไม้ไผ่ก็บ่อยากสิกิน เล่นเล่นขี้ตม เล่นคักเล่นแน่มักแห้ง มักแห้งคันเพิ่นพ่อขี้ตม คันพ่อขี้ตมบ่สงสารคนล่างเลย บ่สงสารฟานปอกเลยฟานปอกล่างกลัวสิแล้ว คันโตใหญ่เราจัง อืมคันโตใหญ่เราจังเลยฟานปอกเลย เออญาติเขาอยู่ ญาติเขาอยู่ เออ <laughs> แล้วง่ายบ่บุ อืมคันพ่อขี้ตมเราบ่กินยอดหญ้า บ่กินฮอดหญ้า มักแห้งพ่อขี้ตมแล้วมักแห้งแม่แม่เอ้ย ลูกไส้ พ่อขี้ตมบ่ได้มัก ยายาเอาไว้ที่หลังยายาเอาไว้ที่หลัง ยานั่นเอาไว้ที่หลัง เออนอนนิ่งๆแน่ให้ เขาคัดให้แล้วรอแน่ ดีนปะลิง เบิ่งเบิ่ง จักสิกินจักสิเล่นเบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งกวนวะเบิ่งกวนวะ กวนฟันปอกโอ้กวนได้นี่กวนได้นี่ กวนเนาะดูวะดูวะดูกวนวะ ฟันปอกบ่ค่อยตีเด้ฟันปอกบ่มักตีสร้าง อืม ไปตอกยางก็ยางบ่ทันสร้าง อืมเอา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 เบิ่ง เบิ่งแข้งใส่เออเออเอออยากให้แปรงฟันให้ละวะนั่นอาปากกัน อยากแปรงฟันให้วะปอกเอาเอาไฟเอาแปรงไปถูเบิ่ง <laughs> เอาแปรงไปถูเบิ่งเออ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 เบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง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 ดื้อน่ะดื้อน่ะ เสียกยาวมาแล้วมื้ออื่นไปเมืองสิ มื้อใดไปเมืองสิซื้อเสียกให้อยู่ไปซื้อเสียกมาถักให้ เข้าอำเภอ เฮา เข้าอำเภอสิไปซื้อเสียกมาให้ดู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  ดูอาการบ่อยู่นิ่งบ่อยู่นิ่งดิ้นคุกคิกคุกคิกคุกคิก ดิ้นนะดิ้นนะดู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  ดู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 บ่อยากเชื่อฟัง บ่ใครเชื่อฟังฟันปอกปานใดเด้ บ่เชื่อฟังปานใด อืมฟันปอกบ่ค่อยตีเด้ อืม อ่ะ ฟันปอกใจดีนอนดีๆลูกหลานนอนดีๆดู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 บักอึง อ่ะใช่อึงดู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  มึงเฮ็ด มึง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 ไปเกียกเนาะไปเกียกเขาล้างยากเด้ใช่อึง เบิ่งล้างเครื่องถอยเนาะ อ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเราครับกด